ลูกเขยมังกรบทที่เจ็ดร้อยสามสิบยายีน เมื่อเทียบกับความสงบของเฉินเฟิงแล้ว ในใจของหงยี่ก็ประหลาดใจเขาคาดไม่ถึงว่าเฉินเฟิงจะสามารถเทียบเท่ากับเขา ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าสิ่งนี้จะไม่ใช่กลยุทธ์ก็เป็นเรื่องรองลงมาจากท่ากลยุทธ์ แต่คาดไม่ถึงว่าเฉินเฟิงจะรับมันได้ และดูเหมือนจะไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก นี่จะไม่ให้เขานิ่งได้อย่างไร ถึงแม้จะรู้ว่าเขาเป็นผู้สืบทอดของศิลปะการต่อสู้โบราณ ซึ่งศิลปะการต่อสู้เก่าแก่กับศิลปะการต่อสู้ในปัจจุบัน เรียกได้ว่าไม่ได้อยู่ในระดับเดียว ศิลปะการต่อสู้สมัยใหม่ค่อนข้างจะฉวยโอกาส จอมยุทธมากมายไม่ได้บรรลุถึงเส้นมาตรฐานก็ยังฝ่าฝืน และเข้าสู่ขั้นต่อไปทุกคนที่ทำเช่นนี้พยายามสร้างชื่อปลอม แม้ว่าเขาจะผ่านด่านหัวจิ้งชั้นกลางแล้ว ถ้าเผชิญหน้ากับหัวจิ้งชั้นต้นของศิลปะการต่อสู้เก่าแก่ ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าอดีตคงจะถูกแขวนคอไปแล้ว ในศิลปะการต่อสู้เก่าแก่ไม่มีการฉวยโอกาส ทุกแดนทุกขั้นตอนเคร่งครัดเป็นอย่างมาก หลังจากขั้นตอนนี้รวมเข้าด้วยกันอย่างละเอียดแล้ว ถึงจะเข้าสู่แดนต่อไปได้ ก่อนหน้านี้ที่หลี่ชางซีกับรอนไม่สามารถเปรียบเทียบกับหงยีได้เลย ถ้าหากไม่ใช่เพราะสิ่งนี้อาจารย์หงเทียนป้าคงไม่มีความมั่นใจเพียงพอที่จะปล่อยให้หงยีเก็บกวาดกลุ่มคนรุ่นน้องของวงการศิลปะการต่อสู้ของประเทศหวา หงยีเป็นผู้สืบทอดของศิลปะการต่อสู้เก่าแก่และบรรลุถึงแดนหัวจิ้งชั้นกลาง แต่เดิมเขาคิดว่าเขาสามารถฆ่าเฉินเฟิงได้อย่างสมบูรณ์ แต่ในตอนนี้มันกลายเป็นเท่ากัน เขาจะรับมันได้อย่างไร หงยียังดึงสติจากการตกตะลึงเมื่อกี้ไม่ได้ ทันใดนั้นก็มีเสียงของการทำลายล้างในอากาศดังมาแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของการโจมตีครั้งนี้ เมื่อหงยีตกอยู่ในความงุนงงเฉินเฟิงไม่มีทางพลาดโอกาสดีๆเช่นนี้ไปได้ ยกเตะตวัดไปทันทีด้วยความแข็งแกร่งอย่างมาก สำหรับศัตรูอย่างหงยีเฉินเฟิงจะไม่ลังเลกับสิ่งที่เรียกว่ามุมมองทางโลก สามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้ด้วยวิธีใดก็ได้ หงยีนิ่งอึ้งอย่างฉับพลันรีบโจมตีเพื่อสกัดกั้นหลังจากทั้งสองปะทะกันหงยีเพียงรู้สึกว่าได้รับกระแทกที่แรงมาก ปวดชาจนมือสั่นหงยีก็ใช้โอกาสนี้เตะตวัดอย่างแข็งแกร่งส่งไปในพริบตาเดียว หลังจากที่หงยีประคับประคองร่างกายไว้แล้ว ก็พุ่งเข้าใส่เฉินเฟิงอีกครั้งในทันที เกือบจะแค่กระพริบตาก็มาถึงที่ด้านข้างของเฉินเฟิง มือขวางอครึ่งเป็นกรงเล็บมุ่งตรงไปที่หัวใจของเฉินเฟิง ถ้าหากถูกขยำโดนไม่ตายก็พิการ เพียงแต่คนที่เขากำลังเผชิญหน้าคือเฉินเฟิง ประสบการณ์การต่อสู้ของเฉินเฟิงนั้นลึกซึ้งมาก เกินกว่าจินตนาการของเขาเห็นเพียงเฉินเฟิงตบมือและฟาดลงบนมือของหงยี่โดยตรงเปลี่ยนแปลงแนวโจมตีทันทีจากนั้นเฉินเฟิงก็กำหมัดด้วยมือข้างเดียว แม้ว่าไม่เคยใช้กลยุทธ์หักแม่น้ำ แต่ท่านี้ก็เป็นท่าไม้ตายและมุ่งตรงไปจุดสำคัญของหงยี่ หงยี่รู้สึกถึงอันตรายอย่างกระทันหัน กำลังภายในพลุ่งพล่านทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้น ต้องการจะหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนจุดสำคัญ ในการล่าถอยครั้งนี้เขาสูญเสียอำนาจโจมตีไปอย่างสิ้นเชิง แต่การเข้าใจสถานการณ์การต่อสู้ของเฉินเฟิงก็ฉลาดมาก เมื่อเห็นหงยี่ถอยไปเขาพุ่งตรงไปที่คู่ต่อสู้ทั้งสองคนหนึ่งถอยหนึ่งก้าวหนึ่งโจมตีหนึ่งปัดป้องเฉินเฟิงพลิกแพลงสถานการณ์การต่อสู้ ควบคุมการโจมตีได้และได้โจมตีกระหน่ำหงยี่อย่างรุนแรง เฉินเฟิงมีท่วงท่ามากมายโจมตีระยะประชิดอย่างไม่เบาไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้หายใจ ท่วงท่าธรรมดาเปลี่ยนไปมากในมือของเขา ในขณะที่ผู้ชมตาลายไม่สามารถมองเห็นท่าทวงของเขาได้อย่างชัดเจน ในทางกลับกันหงยีค่อยๆถอยหลังถูกเฉินเฟิงกระหน่ำโจมตีแม้ว่าจะไม่เท่ากับหลี่ชางซีและกระอักกระอ่วนอย่างรอนแต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก หงยีกัดฟันและต่อต้านการโจมตีด้วยความยากลำบาก แม้ว่าการโจมตีของเฉินเฟิงจะไม่ได้สร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับเขา แต่ตอนนี้กลับหลอกหลอนเขาเขาว้าวุ่นเกินไปก็ยิ่งตอบโต้กลับไม่ได้ เวลาผ่านไปเล็กน้อยจิตใจของหงยียิ่งอยู่ยิ่งกระสับกระส่ายมากขึ้น และสถานการณ์ยังคงแย่ลงเรื่อยๆเขาได้รับการฉีดยายีนแล้วที่สำคัญก่อนเริ่มต่อสู้เขาได้เพิ่มแรงผลักดันของเขาจนถึงระดับสูงสุด แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่สามารถฆ่าเฉินเฟิงได้ สถานการณ์เลวร้ายมากยายีนเพื่อเพิ่มอานุภาพในการต่อสู้ภายใต้การใช้กำลัง ที่สำคัญมีเวลาจำกัดสูญเสียการกระตุ้นของยายีนไปแล้ว อย่างนั้นชะตากรรมของเขานอกจากความตาย ไม่มีทางอื่น หงยีรู้ดีกับสถานการณ์ตรงหน้าหากเขาสลัดหลุดพ้นจากการโจมตีของเฉินเฟิงไม่ได้ อย่างนั้นวันนี้เขาก็จะหนีได้ยาก เมื่อคิดถึงสิ่งแล้วหงยีก็ตะโกนเสียงดัง ใช่ท่าไม้ตายวิชามังกรและเสือรวมตัวที่แข็งแกร่งที่สุดทันที ท่วงท่านี้ถึงจะเป็นท่าไม้ตายที่แท้จริงของหงยี มันทรงพลังมากถ้าไม่ถูกบีบคั้นเขาก็จะไม่มีทางลงมือเร็วขนาดนี้ วิชามังกรและเสือรวมตัวตอนนั้นผู้บุกเบิกคือมหาปรมาจารย์ระดับที่แข็งแกร่งในเวลาเดียวกันก็ยังเป็นผู้ชำนาญด้านศิลปะการต่อสู้อีกด้วย เขาค้นคว้ามานานถึงจะสร้างท่ากลยุทธ์นี้มา ถึงจะรู้ว่าการสร้างท่าไม้ตายไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทำได้ แม้ว่าเฉินเฟิงจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ไม่สามารถทำได้ มันเป็นเพียงการรวบยอดความแข็งแกร่งของท่าหักแม่น้ำ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการสร้างศิลปะการต่อสู้นั้นยากเพียงใด หงเทียนป้าเพื่อให้ลูกศิษย์ของตัวเองช่วยล้างความอัปยศของเขา ไม่คำนึงถึงค่าตอบแทนจึงสอนกลยุทธ์นี้ให้กับเขาลูกศิษย์ธรรมดาจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับศิลปะการต่อสู้ระดับนี้ ในขณะนี้มือทั้งสองข้างของหงยี่ลายเป็นกรงเล็บ ตั้งใจมองไปที่มือทั้งสองข้างมีความแตกต่างเล็กน้อย ตัวของเขาหมอบเหมือนคันธนูและลูกศรที่กำลังสะสมพลัง ในตอนนี้ลมหายใจของเขานิ่งเฉยไม่ทรงพลังเหมือนก่อนหน้านี้แต่ระดับความอันตรายนั้นสูงกว่าก่อนหน้านี้มาก เขาได้แสดงวิชามังกรและเสือรวมตัวออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ หงยี่เต็มไปด้วยความอาฆาตตอนแรกเขาตั้งใจจะฆ่าเฉินเฟิงใครจะรู้ว่าเขาเสียเปรียบทันทีที่ปะทะฝีมือกับเขา เขาถูกโจมตีจนโกรธและความโกรธและความอัปยศอดสูในใจในตอนนี้ท่วมท้น การโจมตีนี้เป็นท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุด เฉินเฟิงต้องถูกฆ่า ในทางกลับกันเฉินเฟิงที่เผชิญกับการโจมตีที่รุนแรงของหงยีไม่ได้เคลื่อนไหวแต่กลับสงบนิ่งมากในขณะนี้เขาปรับการหายใจอย่างลับๆจากนั้นกำลังภายในพลุ่งพล่านเข้าสู่ที่แขนใช้ท่ากระบี่เสลดมังกรหนึ่งท่วงท่าจากหักแม่น้ำทั้งสองคนราวกับเปิดศึกใหม่โบกมือเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้แต่ในขณะนี้ทั้งสองคนใช้การโจมตีที่รุนแรงที่สุด ทั้งสองปะทะกันในพริบตาเดียวพายุก็ก่อตัวขึ้นอีกครั้งโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่พวกเขาทั้งสองแพร่กระจายออกไปด้านนอกแม้แต่พื้นใต้เท้าของพวกเขาก็ดูเหมือนจะแตกและฝุ่นก็ลอยขึ้นมาทันทีซึ่งแสดงให้เห็นว่าทั้งสองคนมีพลังมากเพียงใด ในช่วงที่เกิดพายุหงยีเป็นคนแรกที่ล่าถอยพร้อมด้วยอาการเจ็บแปลบที่ฝ่ามือราวกับว่ากระดูกจะหัก แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ในใจของก็ตกตะลึงเขาคิดไม่ถึงว่าตัวเองใช้ท่าไม้ตายแล้วแต่ยังฆ่าเฉินเฟิงไม่ได้และยิ่งไปกว่านั้นเฉินเฟิงยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยรับมือกับท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบจะให้เขาสงบลงได้อย่างไร ในตอนนี้หงยียากที่จะเชื่อได้ในใจยอมรับความจริงนี้ไม่ได้ไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นแม้แต่หงเทียนป้าอาจารย์ของเขาที่อยู่บนอัฒจันทร์ก็มีสีหน้าประหลาดใจเช่นกันในขณะนี้ หงเทียนป้าในฐานะหัวหน้าของหงยีเขารู้จักพลังวิชามังกรและเสือรวมตัวดีในท่วงท่าแบบนี้ทั้งหัวจิ้งชั้นกลางไม่ว่าจะชั้นกลางชั้นสูงสุดหรือความสมบูรณ์แบบที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถรับมือกับท่วงท่านี้ได้แต่เฉินเฟิงเป็นเพียงหัวจิ้งชั้นต้นก็ยังดันทุรังรับมือได้ ถึงจะรู้ว่าระดับของหงยีสูงกว่าเฉินเฟิงหนึ่งระดับที่สำคัญยังได้รับการฉีดยายีนเพื่อเพิ่มอานุภาพในการต่อสู้อีกท่านกลางสถานการณ์แบบนี้ยังไม่สามารถฆ่าเฉินเฟิงได้แม้แต่ทำร้ายคู่ต่อสู้อย่างรุนแรงก็ทำไม่ได้ หลังจากที่ทั้งสองปะทะกันเฉินเฟิงก็ไม่หยุดแต่มุ่งหน้าไปสู่ชัยชนะ กำลังภายในพลุ่งพล่านเข้ามือซ้ายเป็นหมัด มือขวาถูกหนีบครึ่งหนึ่งเป็นกรงเล็บแล้วผลักให้ไปทางหงยี ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด พ่ายแพ้